กับดับแม่นขั้นเทพนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมพศ 2567 ครับเลขดับแม่นขั้นเทพหลายๆคนน่าจะ รู้นะครับเลขดับแม่นขั้นเทพนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้เลยครับบางงวดก็เอาอยู่แต่ส่วนมากก็จะเอาอยู่หลุดก็หลุดน้อยนะครับ
ไม่เราจะกินชาเขียว
ดับแม่นขั้นเทพ 1 มีนาคมน้องปัดบอกว่าอยากกินชาเขียวนะครับ ดับแม่นขั้นเทพดับแม่นขั้นเทพนะครับยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีนัำใจสำหรับหวยลาวก็ไปรอกันวันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าๆนะครับจะลงให้เลยนะครับหวยลาวนี่มันก็ได้ปล่อยไปแล้วเนาะวันนี้เราไปทำบุญกันมานะครับก็รู้สึกว่ามีความสุขกับการทำนะครับทุกคนก็ขอให้อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ทุกคนน้ำแน่นะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับอยากให้ทุกคนได้รับส่วนกุศลผลบุญหรือว่าอะไรพี่ๆแม่ๆ FC ที่เป็นฝากเงินมาทำบุญนำก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจสบายใจนะครับร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองร่างกล้านเงินทองครับไม่มีอะไรนะครับผมจังได้กะฝากละกันเป็นกำลังใจทุกคนคือเก่านะครับช่วงนี้อากาศร้อนพักผ่อนนะครับช่วงยังลูก
ชาเขียว
ชาเขียวอ๋อลูกสาวชงชาเขียว ชาเขียวบอกว่าอยากกินชาเขียวนะครับอ่ะเขาเรื่องกันเลยดีกว่าครับเลขดับแม่นขั้นเทพงวดนี้นะครับเดี๋ยวไปชมภาพกันนะครับผมจังได้กะนะครับไปชมภาพกันนะครับเดี๋ยวผมก็ลงภาพให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลงตัวเลขให้เหมือนเดิมนะครับดับแม่นขั้นเทพงวดประจำวันที่1มีนาคมมีตัวใดแน่นะครับที่ผ่านมาหลายปีที่อยู่ด้วยกันมานะครับที่เราทำคลิปเลขดับแม่นขั้นเทพนี่หลุดบ่อยไหมหรือว่ายังไงถ้าเกิดมั่นใจก็ถ้าเกิดว่าดับไม่อยู่ก็เอาไปซื้อนะครับทุกคนไหนคิดว่าไม่อยู่ก็เอาไปซื้อคนไหนคิดว่าอยู่ก็ไม่ต้องซื้อนะครับสำหรับผมแล้วนะครับสำหรับผมแล้วนะครับสำหรับเลข1กับเลข0เนี่ยงวดนี้นะโอกาสมาสูงเหมือนกันนะครับแต่ใจหนึ่งก็ยันเอายันโบยูยันเพราะว่าเลข0น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นดับศูนย์ล่างหรือเปล่านะครับดับศูนย์ล่างระดับ1บนนะครับก็ฝากพี่ทุกคนด้วยถ้าดับศูนย์ล่างก็0990เราก็เล่นบน นะครับหลายคนว่าแนวทางคือหลายตัวแต่โอ้ก็แนวทางเนาะไปสงบมาสิออกตัวไหนนะครับที่หูไปนั่นก็เป็นเศรษฐีไปตัว นะครับก็ได้กับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับดับแม่นขั้นเทพงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมพศ 2567 นะครับยังไงเดี๋ยวผมลงให้ถ่ายคลิปหน่อยหนึ่งครับ2นาทีกับ10นาที10วินาทีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนี่เป็นบรรยากาศของหลานน้องสาวลูกสาวนะครับลูกสาวคนที่3นะครับมาจากชุมพลบุรีเนาะมาชงกาแฟช่วยวันนี้พาไปทำบุญนะครับแหมน่ารักมากนะครับ ลูกสาวทั้งคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ผมเลี้ยงแต่ลูกสาวลูกไส้บ่เลี้ยงหัวดอกครับขี่ข้ามันขอเงินซื้อขนมซื้อเหล้าครับ จะได้กาฝากแล้วกันนะครับชิมดูแต่ลูกมันสิว่าเหมือนแก้วตี ชิมบ่อยนะครับก็จะได้กินก็จะได้ใส่น้ำได้ชิมไป
เอาเผื่อมันไม่อร่อยไง
ตัวมันไม่อร่อยใช่ไหม
ได้
ดับแม่นขั้นเทพครับก็1กับ0นะครับบนล่างนะครับก็ไปดูแล้วครับผมเรียกไว้ให้อยู่มันมีบนมีล่างก็ไปดูในคลิปเอาเลย นะครับ ก็จังไดก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขการใช้ชีวิตวันนี้สวดสวัสดีครับอร่อยไหมลูก อร่อยโอ้อร่อยเนาะ หวานหวาน สวัสดีครับนะ FC ไม่แล้ว FC ไม่แล้วครับ FC ไม่แล้วโอ้ FC หลายครับ FC ก็ขอก็ไม่แล้ว